ผลิตภัณฑ์แคบหมูมีจุดเริ่มต้นมาจากเดิมทีตนเองนั้นชื่นชอบที่จะรับประทานแคบหมูอยู่แล้ว อีกทั้งยังทำเป็นธุรกิจครอบครัวอยู่แล้วด้วย ต่อมาจึงอยากจะพัฒนาให้เกิดประโยชน์และมีคุณภาพมากขึ้นที่สุด จึงได้คิดริเริ่มที่จะปรับปรุงและเพิ่มมาตรฐานให้แก่สินค้าของตนเอง
จริงๆ ขั้นตอนการผลิตของแคบหมูเนี่ยของเราจะไม่มีอะไรยากเลย แคบหมูเนี่ยมันทำจากหนังหมู ของอังจะใช้คำว่าไขมันต่ำซึ่งชาวบ้านก็บอกไม่เอาฉันอยากแคบหมูไร้มัน ถามว่าแคบหมูไร้มันเนี่ยไม่มีในโลก ถ้าแคบหมูจริงๆนะ เพราะว่าถามว่าคุณยังทอดในน้ำมันร้อนไหมยัง deep fry อยู่ มัน non-fat ไม่ได้ฮะเวลาส่งออกฝรั่งเขาจะ declare ว่าใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกไขมันต่ำก็คือการที่มันชิ้นหนัง แล้วก็จะติดแผ่นมันเราเลาะตรงนั้นออก แล้วตัวหนังมันเนี่ยก็คือคอลลาเจลที่บอกว่ามีคอลลาเจลตรงนี้ก็คือตัวหนังมัน แล้วก็มีความชื้นอยู่มี moisture อยู่ เราก็ไป drying ซะ จะด้วยวิธีอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะตากแห้ง ไม่ว่าจะอบ หรือไม่ว่าจะเคี่ยวให้มันแห้ง แล้วก็เอาไปทอดในน้ำมันร้อนแค่นั้นเองฮะ
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลิตภัณฑ์แคบหมู ที่มีรสชาติกลมกล่อม จึงทำให้ผลิตภัณฑ์แคบหมูเป็นสินค้าที่น่าสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด ซอยสมเด็จพระปิ่นเกล้า เจ็ด แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด จังหวัดกรุงเทพ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง ติดต่อคุณอังคณา สนธิปราสาท